สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนมาดูกันนะคะ ว่าในเดือนกันยายนนี้นะ งานเงินความรักจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับคนมิถุนนะคะ ในเดือนนี้มีดวงดาวที่ยกย้ายราศีเนี่ยนะคะ ถึง 4 ดวงค่ะ พระเกตย้ายในวันที่ 9 มากุมลัคนานะคะ พระอาทิตย์ย้ายในวันที่ 18 ค่ะ ส่วนพระพุธและพระศุกร์ย้ายพร้อมกันในวันที่ 28 นะคะ แต่น่าจะไปส่งผลในเดือนหน้ามากกว่านะคะ ทีนี้นะคะในเดือนนี้ดาวประจำตัวคุณเนี่ยคือดาวพระพุธเนี่ยก่อนหน้านี้มีการเดินโคจรผิดปกตินะ คือเดินหน้าถอยหลัง อยู่ในช่องคำว่าสหัชชะนะ ช่วงที่ผ่านมาเป็นเรื่องอะไรที่เราจะต้องมีการสื่อสารการเจรจาการตกลงการพูดคุยกับคนรอบด้าน หรือญาติพี่น้องนะ หรือเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสังคมคำพูดคำจาการสื่อสารนะ ซึ่ง ก่อนหน้านี้เมื่อดวงดาวเดินผิดปกติทำให้เวลาเราจะพูดจะสื่อสารอะไรมักจะเกิดความเข้าใจผิดนะคะ เขาแปลผิดเป็นถูกนะ หรือว่ามีเรื่องของปากเสียงนะ หรือเรื่องของปัญหาจากการสื่อสารการค้าของเรา แต่ปัจจุบันนี้นะ ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวตัวคุณเนี่ยโคจรเป็นปกติแล้วนะคะ แสดงว่าในช่วงจังหวะของเดือนนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในกลุ่มก้อนสังคมเดิมๆนะคะ แต่นะสิ่งที่เรากำลังจะพูดจะสื่อสารหรือเจรจานะคะ มันจะมีน้ำหนักมากขึ้นนะคะ เพราะดาวพุธโคจรได้อุดมเกณฑ์แล้วก็มีตำแหน่งเยอะมากเลย แสดงว่าคำพูดคำจาของเราอ่ะมันเป็นอะไรที่น่าเชื่อถือแล้วนะ มันเป็นวิชาการนะ มันมีระเบียบนะ หรือเราจำเป็นที่จะต้องมีเรื่องของการตกลงคุยเซ็นอะไรบางอย่างนะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของกลุ่มคนที่เราเข้าไปอยู่นะ หรือเพื่อนนะ หรือว่าญาติพี่น้องนะ ในช่วงเวลานี้นะ มองว่าโดดเด่น ทีเนี้ย ดาวประจำตัวคุณดาวพุธน่ะนะ ก็โคจร สัมพันธ์ถึงเลข8เลข5ในช่องลาภะด้วยนะคะ เพราะว่าเลข8เลข5เนี่ยนะคะ เป็นเกณฑ์นะ เป็นเกณฑ์5ส่งกระแสมาถึงนะ5ดีกับคุณ8เสียกับคุณนะ ก็คือดีครึ่งเสียครึ่งนะ ตัวเราอ่ะเป็นปกติละ ก็เลยไม่ค่อยกังวลสักเท่าไหร่นะ บางทีมันอาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นกับเจ้านายหรือคนที่เราแบบ ไปพึ่งเขาอะนะคะ มันมีความขัดแย้งแต่คุณก็จะใช้สติปัญญานะคะ หรือคำพูดคำจาที่ดูน่าเชื่อถือของคุณเนี่ยนะคะ สามารถโต้แย้งนะคะ หรือให้สติเขานะคะ หรือแก้ไขนะ หรืออธิบายนะ ให้มันดีขึ้น นะคะ ก็เลยมองว่าเดือนนี้มองว่าไม่ค่อยน่าห่วงสักเท่าไหร่ เพราะดาวพุธเดินเป็นปกตินะ ทำให้เรามีสตินะ เรามีความคิดนะ เราสามารถสื่อสารได้ อย่างที่เราต้องการ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยดาวพระเกตก็จะโคจรมากุมลัคนาของคุณ คือกว่าที่ดาวเกตจะมาอยู่ตรงนี้ใช้เวลา2ปีนะคะ ดาวเกตคือเรื่องของบุญช่วย เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อุดหนุนค้ำชูช่วยเรา แล้วดาวเกตดวงนี้ก็มีพลังด้วยนะ เกตท่านจะมาในวันที่9กันยายนแล้วก็จะอยู่กับตัวเราเนี่ยไปอีก2เดือน จึงเป็นช่วงที่คนมิถุนเนี่ยจะต้องหมั่นเติมบุญด้วยเหมือนกันนะคะถ้าเราคือเกตอยู่ในเรือนพุธเนี่ยพุธคือเรื่องของการสื่อสารกันการเจรจาคือการสวดมนต์การเว้าวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแล้วเราทำบุญทำสิ่งที่เป็นกุศลด้วยนะก็มองว่าจะยิ่งช่วยหมายถึงว่าเติมพลังนะแบบบางทีเราอยากที่จะได้อะไรอะไรมันมีความรู้สึกว่าติดขัดนะดาวเกตก็จะมาช่วยด้วยเรื่องของบุญกุศลเช่นเดียวกันหรือมีเหตุปุบปับอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องทำเกี่ยวข้องกับเรื่องของญาติพี่น้องหรือสังคมอ่ะเช่นต้องรีบไปหาญาติคนนี้ต้องปุบปับเรื่องของการเดินทางไปหาเพื่อนคนนั้นมันจะต้องปุบปับต้องพูดอะไรเจรจาอะไรบางอย่างอย่างนี้ก็ได้นะเกตก็คือเรื่องของการแบบเกิดขึ้นโดยปุบปับฉับพลัน จะเกิดขึ้นกันกับคุณแต่ดาวเกตจะมาช่วยคุณไปอีก2เดือนจึงเน้นในเรื่องของการทำบุญสุนทานการช่วยเหลือคนนะคะรวมถึงดาวเกตเนี่ยก็จะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมเทคโนโลยีนะคะก็จะเป็นเดือนที่คุณอาจจะแบบมีการซื้อคอมซื้อมือถือนะหรือเรียนแบบคอร์สออนไลน์หรือว่ามีการแบบว่าใช้สื่อโซเชียลมากขึ้นด้วยนะทีนี้ เรามาดูเรื่องของการงานบ้างดีกว่านะคะ การงานเนี่ยดาวพระพุธนะคะคือดาวเจ้าเรือนการงานของคุณนะคะโทษค่ะดาวพฤหัสคือดาวเจ้าเรือนการงานของคุณนะคะก็โคจร ร่วมกันกับดาวคู่ศัตรูดาวราหูนะแสดงว่าการงานเนี่ยนะมันมีอุปสรรคอยู่นะจากการที่ราหูเนี่ยมาขย่ำนะคะราหูมาจากช่องสุภาก็แสดงว่ามาจากคนที่เรา คนที่เขาเหนือกว่าเราอะเหนือกว่าเราคือเจ้านายเหนือกว่าเราก็อาจจะเป็นใครที่เราต้องพึ่งพิงนะมันก็จะทำให้เราจะทำอะไรเนี่ยนะคะมันเหมือนมันมีอุปสรรคนะแล้วดาวพฤหัสดวงนี้ก็โคจรเดินถอยหลังอยู่นะคะไปจนถึงสิ้นปี การที่ดาวเดินถอยหลังทำให้ดาวเสื่อมคุณภาพลงนะคะก็จะทำให้งานที่เราทำอ่ะมันอาจจะเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะมันอาจจะยังไม่ stable นะคะแล้วมันก็มาเจอคู่ศัตรูอีกเหมือนถูกเบรกอ่ะ นะคะงานถอยหลังเจ้านายไม่เข้าใจอีกงานถอยหลังคนที่จะมาคอย support อาจจะแบบว่าเล่นแง่ตั้งแง่อะไรเงี้ยทำให้เราแบบเหมือนต้อง รับมืออะไรหลายทางนะคะก็เลยมองว่าดาวการงานเนี่ยนะคะโคจรร่วมกันกับดาวคู่ศัตรูคือดาวราหูเนี่ยในช่วงเวลานี้นะเดี๋ยวราหูจะออกแล้วเดือนตุลาคมแสดงว่าก่อนที่ดาวราหูจะออกเนี่ยท่านจะทำปฏิกิริยาเดือนนี้เดือนหน้าเนี่ยก่อนที่ท่านจะออกก็จะทำให้เราเกิดความวุ่นวายเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานนะคะซึ่งงานของเราเป็นดาวพฤหัสเป็นทางแบบสายขาวอะราหูเป็นสาย dark นะคะอาจจะแบบทำให้งานเราต้องเข้าไปแบบ สุ่มเสี่ยงนะกับเรื่องที่ไม่ถูกต้อง หรือถูกคนที่แบบว่า เป็นอันธพาลน่ะนะคะก็เรียกว่ากัดไม่ปล่อยเล่นไม่ปล่อยนะทำให้เรื่องของงานเนี่ยยังมีอุปสรรคยังมีปัญหาอยู่อันนี้คุณจึงอาจจะต้องระวังนะ เรื่องของงานจะมีอุปสรรคนะคะทีนี้นะคะราหูเนี่ยนะคะก็จะสัมพันธ์ กับดาวพฤหัสและ ตัวคุณด้วยนะคะราหูส่งเกณฑ์4นะส่งเกณฑ์5นะคะมาที่ดาวพุธตัวคุณนะคะก็แสดงว่าเรื่องของอุปสรรคต่างๆเหล่านี้นะที่มาจากเรื่องของการทำงานก็จะกระทบกับตัวเราด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้ถ้าเราวางลัคนานะลอลิงเนี่ยไว้ที่ช่องการงานคือช่องกัมมะ นะคะ ดาวที่ส่งผลถึงช่องกัมมะโดยตรงเนี่ยคือเลข3กับเลข1นะคะเพราะว่าเล็งกันนะคะแต่ว่าเลข3เนี่ยมาก่อนนะคะเลข1จะมาคือพระอาทิตย์จะย้ายในวันที่18กันยายนแสดงว่าเรื่องของการงานในช่วงแรกในช่วงต้นปักเนี่ยคือต้องขยันนะคะต้องขยับต้องรับจ้างอังคารคือดาวดวงเล็กอะค่ะนะมันเป็นเรื่องของการแสดงฝีมือนะงานคุณต้อง มีการโชว์อะไรไหมนะคะยิ่งแบบงานต้องใช้เขาได้ทั้งความรู้และทักษะฝีมือก็ต้องโชว์หรืองานมันจะต้องมีการเคลื่อนไหวอังคารคือดาวธาตุลมอะค่ะต้องมีการเคลื่อนไหวไปนู่นไปนี่นะงานจ็อบก็เอานะคะงานประจำก็เอาอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนดาวอังคารนะเด่น ในช่วงของต้นปักหลังจากนั้นแล้วพออาทิตย์ย้ายมาเนี่ยอาทิตย์จะมาเจออังคารเป็นดาวคู่ศัตรูแสดงว่าการงานของคุณโดยเฉพาะในวันที่18กันยายนเนี่ยที่อังคารร่วมอาทิตย์เนี่ยนะคะจะมีเรื่องของความขัดแย้งเกิดขึ้น งั้นแสดงว่างานเราจะดีช่วงแรกดีกว่านะแล้วช่วงหลังปักจะเกิดเรื่องของความขัดแย้งนะเพราะอังคารอาทิตย์จะมาส่งผลถึงกันทีนี้เลข8เลข5จะอยู่นำหน้าคำว่ากรรมะแสดงว่างานของเราเนี่ยนะคะคือ8กับ5เนี่ยคือมันแบบ ต้องเขาเรียกว่าต้องทั้งบูทั้งบุญน่ะ คุณแบบต้องพยายามทุกวิถีทางอะนะคะแบบหาโอกาสให้กับตัวเองหาความรู้ให้กับตัวเองนะเข้าทางผู้ใหญ่ นะเล่นแร่แปรธาตุ นะคะคือแบบเหมือนจะทำทุกวิถีทางอ่ะเพื่อให้ได้เกิดเรื่องของความคล่องตัวในเรื่องของการทำงานของคุณมากขึ้นนั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของสังคมเพื่อนร่วมงานเนี่ยนะคะเจอดาวมฤตยูนะคะ ช่องพฤษภอ่ะจะเป็นสหัชชะของกัมมะนะคะแสดงว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเพื่อนนะเพื่อนไม่คบหรืออาจจะไม่ค่อยได้อยู่แบบสุงสิงกับเรื่องของเพื่อนร่วมงานของคุณก็ได้นะคะหรือว่าเพื่อนร่วมงานอาจจะเป็นช่วงที่เขาอาจจะเบรกพักก็ได้นะลาพักร้อนนะคะหรือว่ามีเรื่องของการเจ็บป่วยนะคะก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้สุงสิงกับเพื่อนร่วมงานของคุณสักเท่าไหร่นะคะทีนี้นะคะมองว่า คุณอาจจะมีเรื่องของรายจ่ายนะที่เกิด กับการทำงานนะคะเพราะว่าเลข6เลข9อ่ะจะมาเป็นปุตตะของช่องกัมมานั่นเองนะคะก็คือมีการใช้จ่ายเงินไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานนะบางคนก็อาจจะแบบซื้อเสื้อผ้าหน้าผมหรือว่าแบบทำอะไรที่มันแบบมีการยกระดับตัวเราเองหรือทำให้เรื่องของงานของเราอ่ะมันมีความแบบว่าโดดเด่นขึ้นเช่นบางคนอาจจะต้องลงทุนซื้ออุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมนะก็มีเรื่องของการใช้เงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานเช่นเดียวกันนะคะทีนี้ เลข1เลข4เนี่ยจะเป็นอริของช่องกัมมะนะถ้าเราวางลัคนาไว้ที่ช่องกัมมะนะแสดงว่างานประจำอะนะคะและเลข1คืองานประจำนะคะงานประจำอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นในช่วงต้นปัก ใครมีแบบงาน2แบบอะนะคะมองว่าต้นปักต้องทำงานพวกงานจ็อบงานโปรเจกต์งานที่เกี่ยวข้องกับเคลื่อนไหวดีนะ ส่วน ต้นปักเนี่ยงานประจำอ่ะจะไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะแล้วก็นะคะเลข1เลข4จะอยู่ในช่องอริของ กัมมะนะอริของกัมมะแสดงว่าเรื่องของการค้าขายการเจรจาการตกลงการเซ็นการพูดนะคะก็อาจจะ ชะลอตัวลงนะคะสรุป คนมิถุนเรื่องของการทำงานมันมีอุปสรรค นะคะมันยังมีอะไรที่เราจะต้องก้าวข้ามก้าวผ่านนะมองว่าต้นปักเนี่ยนะคะยังพอ โอเคนะต้นปักต้องทำงานที่เกี่ยวข้องกับจ็อบ หรือการเคลื่อนไหวนะคะแต่พอหลังปักเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนะเรื่องของความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นในที่ทำงานของเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปในเรื่องของการเงินนะคะดาวการเงินเนี่ยนะคะ มีเลข6เลข9โคจรลอยสัมพันธ์นะคะซึ่งดาวศุกร์เนี่ยนะคะก็เป็นดาวสุภเคราะห์ก็ถือว่าเป็นดาวที่ดีนะเป็นดาวที่ดีนะมาสัมพันธ์ลอยกับเรื่องของการเงินก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เรานะคะมีการวางแผน ในการใช้เงินนะคะแล้วก็มีการใช้เงินออกไปอาจจะเป็นด้วยเรื่องของแบบความสวยงามนะเสื้อผ้าหน้าผมนะหรือเรื่องของแบบการทำอะไรเพื่อแบบว่ามีความสุขนะคะเช่นอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางทำอะไรสนุกสนุกนะคะซื้อเสื้อผ้าหน้าผมมีเรื่องของการเรียนการศึกษาก็ได้นะก็มีเหตุให้จะต้องใช้เงินออกไป ทีนี้ดาวพระศุกร์ดวงนี้ท่านเคยเดินผิดปกตินะก่อนหน้านี้เดินผิดปกติมาในช่องของราศีสิงห์แล้วก็ถอยมาอยู่ในช่องการเงินนะคะแล้วก็จะเดินเป็นปกติประมาณกลางเดือนนะคะก็เลยมองว่านะคะเรื่องของการเงิน เริ่มโดดเด่นขึ้นนะเริ่มโดดเด่นขึ้นเลยนะมีเกณฑ์ได้เงินแล้วดาวศุกร์เนี่ยมาจากคำว่าปุตตะด้วยบางทีแบบเสี่ยงโชคนะในช่วงของเดือนนี้มีเกณฑ์ถูกนะมีเกณฑ์ถูกเพราะว่าดาวเกตคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ ดาวศุกร์เนี่ยมาจากคำว่าวินาศด้วยเรื่องหวยใต้ดินการเสี่ยงโชคอะไรอย่างเงี้ยหรือโชคอะไรแบบฟุกๆอะไรอย่างเงี้ย ก็มีเกณฑ์ได้เช่นเดียวกันสำหรับคนมิถุน ทีนี้เราลองมาวางลัคนาคือลอลิงเนี่ยนะไว้ในช่องของคำว่ากระดุมพระบ้างนะแสดงว่าในเดือนนี้นะดาวศุกร์ดาวเกตเนี่ยนะ โคจรกุมในช่องของการเงินนะมีเรื่องที่เราจะต้องใช้เงินมีความอยากที่จะใช้เงินไปในรูปแบบต่างๆแน่ๆนะแต่ว่าเท่าที่ดูแล้วนะคะคือมีเกณฑ์ได้แล้วก็มีเกณฑ์รู้สึกแบบ ไม่ค่อยสบายใจในเรื่องของการเงินนะคะที่ได้เนี่ยก็คือว่าคุณจะมีอังคารและอาทิตย์โยกหน้าดาวศุกร์นะอังคารคือดาวคู่มิตรนะคะอาทิตย์คือดาวคู่สมพลนะแสดงว่าในเรื่องของการเงินอ่ะมันยังมีช่องทางนะในเรื่องของการได้เงินมาอาจจะมาจากสังคม คนรอบด้านนะบางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับ connection อย่างเงี้ยช่วงนี้ก็อาจจะแบบมีคนจองนะแบบทำให้คุณได้เงินได้เรื่องของผลประโยชน์มาจากเรื่องของการสื่อสารหรือว่าที่ไม่เคยได้จ่ายเงินก็มาจ่ายในช่วงเวลานี้อะไรประมาณนี้นะคะก็มองว่าเรื่องของการเงินก็มีนะดาวอังคารดาวอาทิตย์เนี่ยมาคอย support แล้วก็ดาวเกตมาคอยกระตุ้นนะทำให้เรื่องของการเงิน หรือดาวพระศุกร์เนี่ยโดดเด่นมากขึ้นแต่ดาวมฤตยูที่โคจรโยกหลังเนี่ยสินะคะก็จะส่งอิทธิพลมาถึงช่องการเงินเหมือนกันนะมันก็เลยทำให้เหมือนแบบมันเอาเป็นว่าดีมากกว่าเสียนะคะข้อเสียก็คือมันก็จะมีความวิตกกังวลนะคะเกี่ยวข้องกับดาวมฤตยูเนี่ยแล้วมาสัมพันธ์นะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินด้วยบางทีอาจจะต้องใช้จ่ายเงินไปนะเกี่ยวข้องกับเรื่องของแบบโรคภัยไข้เจ็บ ซื้อประกันนะหรือเราก็มีความรู้สึกแบบ คือมฤตยูคือความอาเพศอ่ะมันเหมือนแบบเอ้ยเราได้เงินมาแล้วมันก็จะต้องจ่ายออกไปด้วยเรื่องบางเรื่องหรือเรารู้สึกว่าการได้เงินมาของเราอ่ะมันแบบ เหมือนบุญมีแต่กรรมบังหรือเรารู้สึกแบบอาจจะยังมีความทุกข์อะไรบางอย่างนะกับสิ่งที่เราได้มาประมาณเนี้ยนะคะทีเนี้ยอาทิตย์พุธเนี่ยก็จะมาอยู่นำหน้าช่องกระดุมพระนะคะแสดงว่าเรื่องของการเงินเรามันเดือนนี้มันมีเรื่องที่จะต้องมาตกลงอะไรกันบางอย่างต้องมาคุย ต้องมาพูดอะไรกันบางอย่างนะต้องมีเรื่องของการเซ็นเจรจานะคะทีนี้นะคะแต่เราก็จะไม่เครียดนะเพราะดาวเสาร์จะเป็นมรณะของช่องกระดุมพระแสดงว่าความทุกข์ที่มีนะคะมันจะแบบเริ่มบรรเทามันอาจจะมีทางออกอะไรบางอย่างทำให้เรารู้สึกว่ามันเครียดน้อยลงเช่นในเดือนนี้คุณก็อาจจะแบบมีความโดดเด่นในเรื่องของการเงินอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เลยได้เงินมาจ่ายอันนั้นอันนี้นะคะหรือได้มีโอกาสได้ซื้อตรงนั้นตรงนี้ทำให้ความเครียดที่มันมีมาก่อนหน้านี้นะมันก็รู้สึกว่าบรรเทานะบรรเทาเบาบางลง85เนี่ยนะคะจะมาเป็นกรรมะของกระดุมพระนะก็แสดงว่าสิ่งที่เราจะต้องทำในเดือนนี้มันก็จะมีหลากหลายรูปแบบอะเพราะว่าทั้งราหูทั้งดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวที่ขัดแย้งกันเลยนะแล้วเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินของเรานะก็โดยมากก็จะเน้นไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ แบบ ต้องใช้เงินไปกับสังคมอะสังคมคนรอบด้านของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะเป็นในเรื่องของการเดินทางก็ได้ต้องเดินทางกับกลุ่มคนหรืออาจจะต้องแบบไปจ่ายนะเกี่ยวกับภาษีสังคมอะไรอย่างเงี้ยคนนั้นคนนี้เดี๋ยวเขาก็จะต้องแบบแต่งงาน ขึ้นบ้านใหม่เราต้องเดินทางไปทำอะไรด้วยกันคืนหนี้ใช้หนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็อย่างไรก็ตามมองว่าเรื่องของการเงินคนมิถุนเดือนนี้ดีนะดีมากกว่าเสียนะคะ มาดูเรื่องของความรักนะความรักคือดาวพฤหัสอุ้ยดวงเดียวกันกับดาวเจ้าเรือนการงานเลยนะซึ่ง ได้ทำนายไปนะคะคร่าวๆว่าดาวพฤหัสเจอดาวคู่ศัตรูเยอะแสดงว่าคนมิถุนนะคือบางทีเราแบบงานดีคู่ก็ดี นะ งานเสียคู่ก็เสียนะคะมันจะเป็นแบบเนี้ยนะคะทีนี้ แสดงว่าดาวพฤหัสดาวคู่ครองเนี่ยนะ เจออุปสรรคปัญหาละนะคู่เรานะเขาอาจจะมีปัญหาอยู่ช่วงเวลานี้นะหรือเราอาจจะมีปัญหากับคู่เราในช่วงเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะทีนี้ถ้าเราลองวางลัคนานะคะไว้ที่คำว่าปัตตนิ ในช่วง วันที่1ถึงวันที่8เนี่ยนะคะดาวเสาร์จะมีอิทธิพลมากกว่าดาวเกตดาวเกตเนี่ยจะโคจรมาเล็งลัคนาของปัตตานีเนี่ยในวันที่9กันยายนแสดงว่าในช่วงต้นปักเนี่ยนะคู่เราจะเป็นดาวเสาร์แปลว่าเขาจะมีความรู้สึก เครียดทุกข์ นะคะไม่มีความสุขนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะเขาจะดีขึ้นนะคะเขาจะดีขึ้นเขาจะเป็นดาวเกตแล้วหลังวันที่9กันยายนนะก็แสดงว่าคู่เราก็จะมีบุคลิกที่ เปลี่ยนไปนะคะจากอมทุกข์เนี่ยก็จะเริ่มรู้สึกว่าอาจจะผ่อนคลายมากขึ้นนะหรือแบบพยายามทำตามใจตัวเองมากขึ้นนะอยากจะไปไหนเขาก็ไปอะไรประมาณนี้อยากจะทำอะไรเขาก็ทำก่อนหน้านี้เขาอาจจะแบบไม่ค่อยอยากจะทำรู้สึกแบบว่า มีความเครียดสูงอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ค่อยอยากจะออกไปไหนแต่คราวนี้พอดาวเกตย้ายมาวันที่9กันยายนดาวเกตจะส่งอิทธิพลถึงช่องปัตตานีทันทีนะก็จะแบบทำตัวเป็นเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอาจจะแบบเป็นสายบุญนะมันมีเกณฑ์การเดินทางท่องเที่ยวนะหรือทำอะไรตามอำเภอใจบ้างแล้วก็ไม่เครียดเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะคะทีนี้ คู่ของเราปัจจุบันเนี้ยเขาอาจจะมีความเครียดของเขาเนี่ยน่าจะมาจากช่อง น่าจะมาจากคนรอบด้านนะคะเพราะว่าดาวเสาร์จะเป็นสหัชชาของปัตตานีนะแปลว่า เครียดนะเครียดเรื่องของญาติพี่น้องเครียดเรื่องของเพื่อนร่วมงานเครียดกับการที่ไปอยู่ในสังคมที่เขาอาจจะรู้สึกไม่ค่อยชอบ ก็ได้นะหรือไปอยู่ในกลุ่มคนที่แบบทำให้เขาเกิด ปัญหาหรือความทุกข์ใจนะคะทีนี้มาดูนะคะ3 1เนี่ยนะคะจะเป็นกรรมะของช่องปัตตานีนะก็เลยมองว่าเรื่องของงานหรือสิ่งที่เขาจะต้องทำในเดือนนี้มันจะมีปัญหามันจะมีเรื่องของความขัดแย้งอะไรบางอย่างถ้าคุณมีลูกด้วยกันก็อาจจะมาจากเรื่องของลูกหรือบริวารนะบริวารก็คือผู้ใหญ่ที่เขาดูแลก็ได้นะอาจจะมีเรื่องให้เขาต้องทำนะคะแล้วก็จะแบบ สิ่งที่เขาทำอ่ะมันจะเกิดเรื่องของความขัดแย้งอ่ะทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่มีความสุขแต่สุดท้ายเขาจะปล่อยวางได้หรือเขาอาจจะมีปัญหากับเรื่องของบริวารหรือลูกน้องของเขาก็ได้นะถ้ามองว่าเรื่องของการงานของคู่ไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่นะคะดาวศุกร์เนี่ยนะคะก็จะเป็นมรณะของช่องปัตตานีนะดาวศุกร์คือเรื่องของความสุขอ่ะเขาก็จะแบบมีความรู้สึกว่า ความสุขมันมีแค่ช่วงเวลาเดียวนะคะแล้วมันก็จะรู้สึกว่าไม่ค่อยมีความสุขใจแล้วแล้วเขาก็อาจจะแบบคิดมากนะเพราะว่าดาวพุธเนี่ยจะเป็นสุภะของปัตตานีคือเป็นเกณฑ์พินทุบาท นะคะสิ่งที่เขากำลังจะทำเนี่ยจะทำให้เขาเกิดความทุกข์แล้วเขาก็จะเครียดแล้วเขาก็จะคิดมากแล้วเขาก็จะรู้สึกไม่มีความสุขนะสุดท้ายเนี่ยดาวเกตจะมามีอิทธิพลกับเขานั่นแหละนะคะก็คือเขาก็จะทำตัวเขาเรียกว่าตามอำเภอใจอ่ะเขาอยากจะทำอะไรเขาก็ทำแล้วละกันถือว่าเขาได้ช่วยเต็มที่แล้วนะคะก็จะเป็นการแบบ balance ความรู้สึกของเขานะเพราะว่าดูเหมือนคู่ครองในช่วงเวลานี้นะเขามีดาวคู่ศัตรูถึงเยอะ นะคะเขามีดาวเสาร์โยกหน้าเสาร์แปลว่าเรื่องของความทุกข์นะคะบางทีก็อาจจะแบบใช้วิธีการแบบเอาธรรมะเข้าช่วยอะไรเงี้ยแบบไหว้พระสวดมนต์ไป ไปทำบุญ ไปปฏิบัติธรรมซะเลยปัญหา ช่วงเวลานี้รู้สึกมันเยอะเหลือเกินขอพักเบรกก่อนก็ประมาณนี้นะคะก็เลยมองว่าเรื่องของความรักไม่โดดเด่นนะการงาน กับความรักมันจะเป็นเรื่องเดียวกันนะมองว่าคนมิถุนในเรื่องนี้ไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะแต่การเงินนะคะยังพอได้อยู่ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนมิถุนใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะก็ทักไลน์ได้เลยจ้า